เอาไหมเอาไหมเอาไหม ได้พี่น้องเที่ยวมา ผมต้องการแล้ว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC เอเกมพี่แนวนะครับ วันนี้ก็มายิงปลาคือเก่านะครับปลาโด วันนี้ก็มาผู้เดียวนะครับมีก้นไฟ วันนี้เอาเหลียดมาอ้อยครับนี่เหลียด ปลาอ่านก็ยิงในตัวหนึ่งแหละครับ ว่างั้นผมเห็นปลาโดขึ้นอยู่ทางพูนคูหนึ่งครับไกลๆ กดครับ สู้กันบนครับ ปลาโดขึ้นครับ ก่อนพี่น้อง ขึ้นครึ่งหนึ่งอยู่ก่อนครับมันสึกกินเหลียดเดี๋ยวมันก็รอดเขามากก่อนตัวใหญ่อยู่ครับสอง คูหนึ่งครับเดี๋ยวมันก็มาครับ รอกันว่ามันสิได้ยิงบ่มันนี่ วันนี้มาผู้เดียวกับสิมานที่เก่าแล้วครับ เอาอีเหลียดหมูอ้อยแล้วครับนี่เดี๋ยวมันสิเข้ามาบ่ โอ้ยอยู่สันนู่นครับ โอ้ยอยู่สันนู่น รอลุ้นกันครับรอลุ้นกันครับว่าสิมีเข้ามาบ่ อยู่ก้นฝายกับบอนหลายครับปะโด รอโตคู่หนึ่งครับมันสิเข้ามาบ่ครับผม นี่ไก่บ่ โอ้ย ครึ่งหนึ่งครับ จะกินเรียบสิเข้ามาหาผมบ่ รอลุ้นครับรอลุ้นกัน เอาละครับต้องหันกันสางจอยนะครับ
ในที่สุดก็ทำได้
ใครแตกจังไหนครับผมหลังจากผมยิงอยู่ฝั่งนี้นะครับ นั่นนะครับเพิ่นกันยิงคือกันนะ หมานมาลุ้นกันครับอยู่คนละฝั่ง ขนาดมันนี้มันรู้สึกว่าคึมนะครับพี่น้องคึมแดดกับบ่คอยออก ถ้ากันล่องมาเบิงมาเอาเหลียดมาอ้อยไม้ไหม ก็เลยย้ายมาพี่ครับ บุญเรามาได้แดดออกจังสิไป ปลายังละท่านปลาโดหรือปลายัง
บ่ท่านรู้ครับบ่ท่านรู้
โอ้เอา
ป
กล่องกระซุ่มในซ้ำนี่ <laughs> กล่องโทรศัพท์พี่น้อง เดี๋ยวมันก็ บ่หลุดดอก100 ปอนด์ เขาฟังมันมีแนวของดอก เอาลุ้นกันครับลุ้นกัน พานจอยที่เป็นจังไดมื้อนี้ หลังจากผมใส่ได้ปลาคอตัวหนึ่งมาหัน 3-4 โล ผมกำลังเอาลูกดอกเขา ปืนหันมากัน พานจอยกันยิงโอ้คือดีแล้วครับคุณ ขึ้นกึบปากปลาคอมันตัวนี้สู้สู้สู้ โอ้มันครับปลาโดใหญ่ครับ มันจะกว่า3 โลเลยกันแล้วครับเอา ค่อยๆระวังมันต้องเท่าเด้อ เอาครับมาแล้ว ให้ที่สุดก็ไข่แตกจนเลยครับต้นรับมือนี้ อากาศขึ้น รุ่นกันโตต่อไปได้พูดละแต้มแล้วพี่น้อง <laughs> เอามานเฮาจอบไปอีกซ้ำหอด หน้าเมีย อ่ะรุ่นกันโตต่อไปครับมาแล้วก็ พานจอยก็ได้ หลังจากยิงมาหลายเป่ง เหมือนครับ พอไหม โอ้เอาไหม คืออะไรพี่น้องคืออะไรโอ้ ผมลงหลาเด้อ โดนพี่น้องโดน โดน ได้ไปแล้ว อยู่วะ ตุนไหน โอ้มันอีกแล้วปะคอ เอาแล้วครับเอาได้แล้วตัวที่สองทางจ้อยพันสุ่มยิงจ้อย มานะครับ แต้มที่สอง มันเหลี่ยมตามาทางเดียว ถ้านี่เหลี่ยมตาบ่ค่อยเห็นป่า เอารุ่นที่สองครับรุ่นโตต่อไปครับ ครับพี่น้อง นี่ก็4 โมงพอดีนะครับก็จะได้กลับแล้วครับพี่น้อง ผมก็ได้ปลาขอใหญ่ตัวเดียวแล้วครับ ทีนี้คงจะได้กลับแล้วครับไม้เก่า ไม้เดิม ปลาขึ้นหลายอยู่กับมันนี่หัวมันขึ้นช่วงเด็ด มันก็จะเดือดช่วงนี้แหละครับบ่าย4 โมง จะได้กลับแล้วพี่น้อง คำแล้ว อ่ะพี่น้องกลับกันครับ อื่นมาลุ้นกันไหม พูด ผ่านจอยถ่ายอยู่มุมทางก่อน ไป อ่ะป้าพี่น้อง ฝากไว้นี้นะครับเด้อเอเกมชาแนลครับ ถ้าอยากหากินยิงปูยิงปลาครับ ฝากไว้นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ